สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเว็บไซต์ข่าวเอเชียไทม์รายงานนะครับว่าอินเดียเผชิญแรงกดดันสูงสุดไม่สามารถรักษาสมดุลระหว่างสหรัฐและรัสเซียได้อีกต่อไป การประกาศใช้มาตรการการคว่ำบาตรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของรัสเซียอย่างรอสเนฟและลุกออยล์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้อินเดียกลายเป็นหนึ่งลูกค้าน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียก่อนหน้านี้เวลานี้พวกเขาเองนั้นอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะเจอแรงกดดันเนื่องจากว่าอินเดียนั้นยังเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐในกลุ่มควอดต้องเผชิญแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในการเลือกข้างระหว่างสองมหาอำนาจนับตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่มต้นขึ้นมาอินเดียได้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ด้านน้ำมันของรัสเซียด้วยการนำเข้าน้ำมันดิบของรัสเซียพุ่งถึง สิบเจ็ด เท่าจากต่ำกว่า หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเกือบ หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้แรงจูงใจก็คือราคาน้ำมันดิบรัสเซียที่ถูกกว่าเกณฑ์มาตรฐานโลก สิบถึงยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งช่วยประหยัดเงินหลายพันล้านดอลลาร์ให้กับอินเดียและช่วยรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศแบบจำลองธุรกิจที่ทำกำไรของโรงกลั่นน้ำมันอินเดียเช่น Reliance Industries และก็ Nayara Energy ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Rosneft ในการซื้อน้ำมันราคาลดลงและส่งออกต่อไปยังยุโรปขณะนี้กำลังถูกสั่นคลอนจากคำสั่งผู้บริหารหมายเลข หนึ่งสี่ศูนย์สองสี่ ของกระทรวงการคลังสหรัฐซึ่งข่มขู่จะลงโทษบริษัทต่างชาติธนาคารหรือผู้ที่รับประกันภัยที่ยังติดต่อค้าขายกับ Rosneft หรือว่าลุกออยหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ข้อพิพาทเรื่องน้ำมันนี้ได้ลุกลามเข้าสู่การเมืองการค้าโดยทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตือนว่าจะคงภาษีนำเข้าขนาดใหญ่ต่ออินเดียซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะยุติการนำเข้าน้ำมันรัสเซียส่งผลให้การส่งออกของอินเดียไปยังสหรัฐลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนรายงานว่าสหรัฐและอินเดียใกล้จะบรรลุข้อตกลงที่อินเดียจะค่อยๆลดการซื้อน้ำมันรัสเซียลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวันเพื่อแลกกับการบรรเทาภาษีของสหรัฐซึ่งจะลดลงเหลือ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ บียุสโกยานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของอินเดียได้แสดงท่าทีอย่างเปิดเผยว่าอินเดียจะตัดสินใจภายใต้เงื่อนไขของตนเองเท่านั้นแต่การลดการเข้าน้ำมันจากรัสเซียจะมีราคาแพงโดยการแทนที่ด้วยน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางที่แพงกว่าอาจเพิ่มค่าใช้จ่ายในการนำเข้า หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเงินรูปีอ่อนค่าลงและขยายการขาดดุลบัญชีเดินสะพัด นอกจากนี้ธนาคารอินเดียที่ได้จัดการชำระเงินสกุลรูปีรูเบิลและเดอร์แฮมแล้วก็รูเบิลอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการถูกตรวจสอบของสหรัฐซึ่งอาจจะทำให้การชำระเงินที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันมูลค่า ห้าถึงเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีหยุดชะงักลงในขณะที่การค้าน้ำมันถูกบีบอินเดียกลับเสริมสร้างความเชื่อมโยงด้านกลาโหมกับรัสเซียอย่างเงียบๆโดยการเตรียมลงนามข้อตกลงมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง เอส สี่ร้อย เนื่องจากว่าอุปกรณ์ทางทหารประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอินเดียยังคงจัดหามาจากรัสเซียทำให้การตัดความสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิงนั้นเป็นไปไม่ได้และตราบใดก็ตามที่กองทัพอินเดียยังผูกติดกับการบำรุงรักษาและใช้อะไหล่ของรัสเซีย รัสเซียก็ยังมีอำนาจต่อรองเหนือสหรัฐอเมริกา นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าการเคลื่อนไหวของอินเดียอาจขึ้นอยู่กับการกระทำของจีน หากบริษัทน้ำมันในจีนใช้การชำระเงินที่ไม่ใช่สกุลเงินดอลลาร์หรือตัวกลางในประเทศที่สามเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการการคว่ำบาตรทุติยภูมิ อินเดียก็อาจจะทำตามแบบเงียบๆ เป็นเวลาหลายสิบปีที่รัฐบาลของนเรนทราโมดีประสบความสำเร็จในการรักษาสมดุลระหว่างกลุ่มคู่แข่งเป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งกลุ่ม BRICS ในขณะเดียวกันนั้นก็เป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กับสหรัฐในกลุ่มควอดในขณะที่ยังคงฉายภาพเอกราชทางยุทธศาสตร์ต่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งประเทศ อย่างไรก็ตามเนื่องจากโดนัลด์ทรัมป์นั้นเพิ่มการบังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ต้องบอกว่าเวลานี้พวกเขาเองนั้นก็กำลังบีบให้อินเดียเลือกข้างเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าทั้งรัสเซียและสหรัฐต่างก็ต้องการคำมั่นสัญญาจากอินเดีย ก็อาจจะต้องเผชิญกับการเลือกข้างที่เรียกว่ามีความเสี่ยงกันเลยทีเดียว ความสามารถในการรักษาสมดุลนี้ภายใต้แรงกดดันการบีบบังคับทางเศรษฐกิจ และตัวกำหนดอนาคตนโยบายต่างประเทศของอินเดีย ดังนั้นก็คงจะต้องติดตามนะครับว่าอินเดียนั้นจะดำเนินการอย่างไรกับแรงกดดันเหล่านี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHaUpdateนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateด้วยครับ